วันนี้เรามาหัดตัดต่อคลิปแบบนี้กันดีกว่าค่ะ ขั้นตอนง่ายๆไม่ยุ่งยาก เพียงดูคลิปนี้จบทำเป็นแน่นอนจ้า
เดี๋ยวเพื่อนๆตั้งกล้องแล้วถ่ายคลิปตามนี้นะคะ 3 2 1 เริ่ม กำลังมากำลังมา นี่แน่ เสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆไปถ่ายคลิปฝั่งนี้ค่ะ 3 2 1 เริ่ม เดี๋ยวไปดูวิธีการตัดต่อกันเลยจ้า
ได้คลิปแล้วเปิดแอป capcut ขึ้นมาเลยค่ะ กดเครื่องหมายบวกเพิ่มโปรเจกต์ใหม่ แล้วเลือกคลิปวิดีโอที่เพื่อนๆเตรียมไว้ขึ้นมาค่ะ ขั้นตอนแรกเลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังที่เพื่อนๆกำลังจะปาลูกบอลลงพื้นค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วกดแบ่งแยก จากนั้นเลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งที่เพื่อนๆไปยืนอยู่อีกฝั่งนึงค่ะ แล้วกำลังจะเดินเข้ามา ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วกดแบ่งแยก จากนั้นเลื่อนหาฟังก์ชัน Overlay คลิปจะเลื่อนลงมาอยู่ด้านล่างค่ะ กดค้างที่คลิปแล้วลากไปด้านหน้าสุดได้เลย ปรับความเหมาะสมของคลิปให้จังหวะพอดีกันด้วยฟังก์ชันความเร็ว จิ้มที่คลิปด้านล่างหนึ่งครั้ง เลื่อนหาฟังก์ชันความเร็ว เลือกปกติ ปรับความช้าเร็วตามต้องการค่ะ เอาให้พอดีกับคลิปของเราค่ะ เมื่อเราปรับจังหวะของคลิปเสร็จแล้ว กดที่คลิปด้านล่างหนึ่งครั้งค่ะ เลื่อนหาฟังก์ชัน Mask เลือกแนวนอน ใช้นิ้ว 2 นิ้วกดค้างที่เส้นสีเหลืองแล้วหมุนตามคลิปได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วกดเครื่องหมายถูก ตอนนี้ในคลิปเรามี 2 คนแล้วค่ะ ต่อไปเราจะตัดต่อจังหวะที่เราโยนบอลใส่ค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งที่เราโผล่หน้ามาที่ต้นเสาค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วกดแบ่งแยก ส่วนนี้เราไม่เอากดลบทิ้งได้เลยค่ะ จิ้มที่คลิปด้านล่างหนึ่งครั้งค่ะ จากนั้นเลื่อนหาฟังก์ชันตรึง เลื่อนหาฟังก์ชัน Mask ค่ะ เลือก Keyframe กดค้างที่เส้นสีเหลืองแล้วขยับมาใกล้ๆตัวเราที่กำลังหลบอยู่ค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์มาด้านหน้าเล็กน้อยค่ะ กดค้างที่เส้นสีเหลืองแล้วลากหนีลูกบอลออกมาค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์มาด้านหน้าอีกเล็กน้อยค่ะ กดค้างที่เส้นสีเหลืองแล้วลากหนีลูกบอลออกมาค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปด้านหน้าอีกเล็กน้อยค่ะ กดค้างที่เส้นสีเหลืองแล้วลากออกมาให้มิดเลยค่ะ กดค้างที่ท้ายคลิปตรึงค่ะ แล้วลากย้อนกลับมาให้ถึงลูกศรสีแดง เรียบร้อยแล้วกดลูกศรตรงนี้ค่ะ กดเครื่องหมายถูก และนี่คือคลิปที่ได้ เพื่อนๆสามารถนำคลิปไปใส่เอฟเฟกต์เสียง และบันทึกคลิปวิดีโอเอาไปเรียกยอดวิวในเพจของเพื่อนๆได้เลยค่ะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ